หัวข้อการเปลี่ยนแปลงฟังก์ชันผลบวกผลต่างเป็นฟังก์ชันผลคูณ การเปลี่ยนแปลงฟังก์ชันผลบวกผลต่างเป็นฟังก์ชันผลคูณจะมีทั้งหมดสี่สูตรนะคะ ก็คือนี่เลย สูตรที่หนึ่งก็คือ sin a บวก sin b เท่ากับสอง sin a บวก b ส่วนสอง cos a ลบ b ส่วนสอง สูตรที่สอง sin a ลบ b เท่ากับ sin a ลบ sin b เท่ากับสอง cos a บวก b ส่วนสอง sin a ลบ b ส่วนสอง สูตรที่สาม cos a บวก cos b เท่ากับสอง cos a บวก b ส่วนสอง cos a ลบ b ส่วนสอง และสูตรที่สี่สูตรสุดท้าย cos a ลบ cos b เท่ากับสองลบสอง sin บวก a บวก b ส่วนสอง sin a ลบ b ส่วนสอง จะสังเกตว่ามันจะสลับกันอยู่สองสูตรแรก ก็คือสอง sin cos กับสอง cos sin มันจะสลับที่กัน สิ่งที่เหมือนเดิมเลยของทุกสูตรก็คือ a บวก b ส่วนสอง แล้วก็ a ลบ b ส่วนสอง จะเหมือนกันเลยทุกสูตร หลักการจำง่ายๆนะคะ ก็คือ ให้จำว่า sin a บวก sin b เท่ากับสอง sin cos สูตรที่สอง sin a บวก sin b เท่ากับสอง cos sin sin a บวก cos b เท่ากับสอง cos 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 a ลบ cos b เท่ากับสอง sin sin มันจะเปลี่ยนอยู่แค่สูตรสุดท้าย ก็คือมันจะเพิ่มลบสอง sin เข้ามาด้วยนะคะ ข้อสอบ PAT หนึ่งปีห้าเก้า เดือนมีนา ข้อที่เก้านะคะ ถามว่าค่าของสี่ sin สี่สิบ ลบแทนสี่สิบ ตรงกับข้อใดต่อไปนี้ เขามีช้อยมาให้ทั้งหมดห้าช้อย สอง สาม สี่ ห้า นะคะ เราก็จะมาดูที่โจทย์มันก่อนเลย อันดับแรก นี่ วิธีทำแรกนะคะ วิธีทำที่หนึ่ง ก็คือแยกแทน แยกแทนก่อน ทุกคนเห็นไหมเนี่ย แทนสี่สิบ เราต้องแยกมันออกมาก่อน แล้วส่วนกลับของแทนอะ เอ้ย และแทนอะ มันก็จะมาจากไซน์ส่วนคอสใช่ปะ มันเป็นสูตรของมันอยู่แล้วนะ ก็จะได้ สี่ไซน์สี่สิบ ลบแทนสี่สิบ อันนี้เป็นโจทย์มาจากโจทย์ข้างบน มันก็จะแยกออกมาเป็น สี่ไซน์สี่สิบ ลบไซน์สี่สิบ ส่วนคอสสี่สิบ เท่ากับ สี่ไซน์สี่สิบ คอสสี่สิบ ลบไซน์สี่สิบ ทั้งหมดส่วนด้วยคอสสี่สิบ เราได้แทนมาแล้ว เราแยกแทนออกไปแล้ว วิธีที่สอง ให้จัดรูปด้วยสูตรไซน์ของมุมสองเท่า ก็จะเป็น สี่ไซน์สี่สิบ คอสสี่สิบ ลบไซน์สี่สิบ ทั้งหมดส่วนด้วยคอสสี่สิบ เราก็ยกตรงนี้มาทั้งหมด มาไว้ตรงนี้ ตะกี้ มันก็จะเท่ากับ สอง สอง วงเล็บ สอง ไซน์สี่สิบ คอสสี่สิบ วงเล็บ ลบ ไซน์สี่สิบ ทั้งหมดส่วนด้วยคอสสี่สิบ เอ้ย หารด้วยคอสสี่สิบ สอง ไซน์ สอง สอง ไซน์ สอง ไซน์ ตรงนี้มาจากไหน มาจากสูตรการหามุมสองเท่านะคะ มันก็จะเท่ากับ สอง ไซน์แปดสิบ ลบ ไซน์สี่สิบ ส่วนคอสสี่สิบ ข้อที่สามนะคะ ให้ใช้สูตรแปลงผลต่างเป็นผลคูณนะคะ ก็คือสูตรนี้ นี่ต้องจำสูตรให้ได้มีทั้งหมดสี่สูตร แล้วก็มาดูก่อนเลย เขาให้อะไรมา ไซน์ลบไซน์มา เพราะฉะนั้นไซน์ลบไซน์อยู่สูตรที่เท่าไหร่ สูตรที่สอง เราก็ไปดูสูตรที่สองค่ะ นี่ สองคอสกับไซน์ เราก็มาแทนเลย อันนี้เป็น A อันนี้เป็น B อันนี้เป็น A อันนี้เป็น B ก็จะได้แบบนี้ แล้วก็จะเท่ากับไซน์แปดสิบบวกสองคอสหกสิบไซน์ยี่สิบทั้งหมดหารด้วยคอสสี่สิบ แล้วเราก็มาหาแทนเราให้เอ่อแทนค่า แทนค่าคอสหกสิบเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะคะ เราต้องแทนค่าคอสหกสิบเท่ากับหนึ่งส่วนสอง มันก็จะได้ ไซน์ แปดสิบ บวกสอง คอส หกสิบ ไซน์ ยี่สิบ ทั้งหมดหารด้วย โอ๊ย ไม่ตรง ทั้งหมดหารด้วย คอส สี่สิบ อันก็จะเท่ากับ ไซน์ แปดสิบ บวกสอง วงเล็บหนึ่งส่วนสอง แล้วก็ไซน์ยี่สิบ ทั้งหมดหารด้วยคอสสี่สิบ แล้วมันก็จะเท่ากับ ไซน์แปดสิบ บวกไซน์ยี่สิบ ส่วนคอสสี่สิบ มันก็จะได้แบบนี้ แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็มาทำอันที่สี่ อันนี้ยังไม่เสร็จนะคะ ก็คือใช้สูตรแปลงผลบวกเป็นผลคูณนะคะ แปลงผลบวกเป็นผลคูณ ก็นี่สูตรเดิมเลย มีสี่สูตร อ่ะ เราก็มาดู ไซน์บวกไซน์ก็จะใช้สูตรที่เท่าไหร่ สูตรแรกนะคะ นี่ ก็คือสองไซน์กับคอส อันนี้จะเหมือนเดิมนะคะ เหมือนเดิม ห้ามลืมสอง สองข้างหน้าเด็ดขาด ต้องเอาไปคูณ ต้อง เอ้ย ต้องเอาไปหารด้วย เสมอ นี่นะคะ แล้วก็ยกตรงนี้มาสเต็ปเดิม ก็จะเท่ากับ สองไซน์แปดสิบ บวกยี่สิบ ส่วนสอง คอสแปดสิบ ลบยี่สิบ ส่วนสอง ทั้งหมดหารด้วยคอสสี่สิบ ก็จะได้ สองไซน์ห้าสิบ คอสสามสิบ ทั้งหมดหารด้วยคอสสี่สิบ นะคะ ต่อไป ให้เราแทนค่า คอสสามสิบ เท่ากับ รูทสามส่วนสอง มันก็จะได้ สองไซน์ห้าสิบ คอสสามสิบ คอสสี่สิบ ส่วนด้วยคอสสี่สิบนะคะ แล้วก็เท่ากับ สองไซน์ห้าสิบ รูทสามส่วนสอง ทั้งหมดก็หารด้วยคอสสี่สิบเหมือนเดิม ขอเขียนตรงนี้นะคะ แล้วก็จะเท่ากับ รูทสาม ไซน์ ห้าสิบ ทั้งหมดส่วนด้วย cos สี่สิบ สเต็ปที่ห้านะคะ ให้ใช้ cofunction เปลี่ยนไซน์ห้าสิบ จาก ไซน์ห้าสิบ เท่ากับ cos สี่สิบ ก็จะได้ รูทสามไซน์ห้าสิบ ส่วน cos สี่สิบ เท่ากับ รูทสาม cos สี่สิบ ส่วน cos สี่สิบ แล้วก็เท่ากับ รูทสาม cos สี่สิบ ตัดตัดนะคะ มันตัดได้ เพราะว่ามัน cos สี่สิบ เหมือนกัน ก็จะเท่ากับ รูทสาม คำตอบมันคือ รูทสาม นะคะ ต่อไป เราก็จะมาดูที่ choice ตะกี้มันมีทั้งหมด ห้า choice ใช่ไหม ขอโทษค่ะ มีทั้งหมด ห้า choice นี่ เราก็ต้องมาดูทีละ choice เลย เพราะว่าเราได้รูทสามใช่ไหม เราก็ต้องมาแปลงพวกเนี้ยอีกทีหนึ่งให้มันเป็น ให้มันมีค่า มีค่าค่ะ ใช่ อ่ะ ไป ตัวเลือกที่หนึ่งก็คือ ตัวเลือก A แล้วกัน เขียนว่าตัวเลือก A ตัวเลือก A ขอเปลี่ยนสีปากกาค่ะ ตัวเลือก A ก็คือ cos สี่ร้อยห้า เท่ากับ cos สามร้อยหกสิบ บวกกับ สี่สิบห้า ข้อสอบนี้ใช้หลายสูตรมากนะคะ ก็จะได้ cos สี่สิบห้า ก็จะเท่ากับหนึ่งส่วนรูทสอง อันนี้คือคำตอบของข้อ A แต่ว่าที่เราจะที่เราจะหาก็คือรูทสามใช่ไหม เพราะฉะนั้นข้อ A ตัดออกไม่ใช่ A ตัดออกนะคะ ต่อไป ตัวเลือก ตัวเลือก B นะคะ ตัวเลือก B ก็คือ ไซน์ สี่ร้อยยี่สิบ มันก็จะได้เท่ากับ ไซน์ สามร้อยหกสิบ บวก หกสิบ เท่ากับ ไซน์ หกสิบ แล้วก็มันก็จะเท่ากับ ไซน์ หกสิบ มีค่าเท่าไหร่คะ รูทสามส่วนสอง ดูได้ที่วงกลมหนึ่งหน่วยนะคะ เรียนมาแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ไม่ใช่รูทสาม เราต้องการหารูทสามอยู่นะคะ ตอนนี้มันไม่ใช่ ตัดออก ต่อไปค่ะ ตัวเลือก ตัวเลือกอะไร ตัวเลือก C ตัวเลือก C ก็คือ sec ลบหกสิบ มันก็คือ sec หกสิบ เซกหกสิบคือสอง ต่อไปนะคะ มันก็ไม่ใช่ถูกไหมทุกคน เพราะว่าเรากำลังหารูทสาม ตัวเลือก A B C D ตัวเลือก D ค่ะ เขาให้อะไรมา เขาให้แทน ลบหนึ่งร้อยยี่สิบองศามา แทนคือไซน์ส่วนคอส อันนี้ก็จะเป็นลบแทนหนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับลบแทนวงเล็บหนึ่งร้อยแปดสิบ ลบหกสิบ มันก็จะได้แทนหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ถ้าลบกัน ใช่ ลบ มันก็มีเครื่องหมายลบ มันก็ติดลบไว้ ลบคูณลบ มันก็เป็นลบ ลบแทน หกสิบ ก็จะเท่ากับรูทสาม นี่ เราได้คำตอบแล้วค่ะ รูทสาม
มันของแบบ
เราได้คำตอบแล้ว มันก็คือข้อ D เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องคิด คิดต่อแล้วก็ได้ เพราะว่าเรารู้แล้ว ก็คือตอบข้อ D
อ่ะโอเคได้ ทำไมเราจะได้
ตอบข้อ D นะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ